Victor Noir นะครับรูปปั้นที่ถูกกระทำชำเราจากสาวๆทั่วโลกมามากกว่า 100 ปี หากใครได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสนะครับและได้ไปเยี่ยมชมสุสานแปร์ลาแชสหรือสุสานตะวันออก ซึ่งเป็นสุสานที่ใหญ่ที่สุดของกรุง paris นะครับคงจะได้มีโอกาสไปพบกับรูปปั้น Victor Noir นะครับรูปปั้นที่เป็นรูปทรงผู้ชายนอนหงายท่าทางนิ่งเฉยปกติก็ไม่ได้อะไรผิดแปลกนี่แต่ที่ไม่ปกติคือรูปปั้นแห่งนี้ครับทุกๆวันจะมีผู้หญิงสาวจากทั่วทุกมุมโลกเลย มาเยือนเพื่อมาลูบเป้าหรือถึงขั้นเลยเถิดนั่งทำกิจกรรมกับรูปปั้นจนกลายเป็นตำนานหลุมศพ 18 บวกสำหรับความเป็นมาของ Victor Noir นั้นนะครับแท้จริงแล้วนะครับเขาก็คือนักข่าวธรรมดาเนี่ยนะครับที่มีชีวิตอยู่ในบั้นปลายศตวรรษที่ 19 เสียชีวิตลงจากปัญหาความรุนแรงของสำนักข่าวต้นสังกัด และชนชั้นสูงในฝรั่งเศสครับทำให้เขาถูกปิ้วๆการเสียชีวิตของเขาเนี่ยได้กลายเป็นการกู่ร้องถึงการต่อต้านจักรวรรดิฝรั่งเศสและนอกจากนี้ครับเขายังกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเจริญพันธุ์และเรื่องเซ็กซ์ด้วยครับหลังจากเสียชีวิตไปแล้วนะครับ Victor Noir เนี่ยได้มีศิลปินปั้นรูปหล่อทองแดงของเขาไว้บนหลุมศพโดยความสมจริงสมจังของรูปปั้นนี้ครับโดยเฉพาะบริเวณเป้ากางเกงที่มีลักษณะโค้งนูนออกมา จึงกลายเป็นเรื่องที่อื้อหือฮือฮาของสาวๆที่ต้องการจะเข้ามาชมและพิสูจน์ด้วยตาและด้วยมือของตัวเองครับว่าตรงนั้นมันใหญ่จริงหรือเปล่าครับด้วยเหตุนี้ครับทำให้เป้าของ Victor Noir ได้ผ่านมือจากหญิงสาวทั่วโลกมาแล้วครับมากกว่า 100 ปี จนทำให้รูปปั้นของเขานะครับกลายเป็นดั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการสืบพันธุ์ที่นักท่องเที่ยวผู้หญิงเนี่ยมักจะมาจูบลูบคลำเพื่อขอพรให้มีลูกนะและขอให้การสืบพันธุ์เนี่ยเป็นไปได้ด้วยดี หรือบางคนเลยเถิดไปขึ้นคร่อมไปเลยครับด้วยอิริยาบถที่ 18 บวกมากๆเลยครับหรือหากเป็นคู่รักนะครับก็จะมาลูบเป้าเพื่อขอให้รักทั้งคู่เนี่ยมั่นคงจนทำให้บริเวณเป้าของ Victor Noir ในปัจจุบันนี้ครับเงาวับและมีสีแตกต่างจากส่วนอื่นอย่างชัดเจน จนมีบางช่วงทางการฝรั่งเศสเนี่ยถึงต้องกั้นรั้วนะครับเพื่อปกป้องไม่ให้ดวงวิญญาณของ Victor Noir เนี่ยถูกรบกวนกันไป แต่ก็ถูกคัดค้านและประท้วงจากนักท่องเที่ยวจนต้องรื้อทิ้งไปนะครับซึ่งปัจจุบันรูปปั้น Victor Noir เนี่ยยังอยู่ในสุสานเดิมเลยใครที่ได้ไปเที่ยว paris นะลองไปแวะชมกันได้นะครับอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่หญิงสาวกระทำต่อรูปปั้น Victor Noir เนี่ยคงเป็นเพียงแค่ความเชื่อและความบังเอิญในบางกรณีเท่านั้นนะครับแหม ตายไปแล้วยังแข็งได้แบบนี้ ยกนิ้วให้เลยครับ